ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จากใครสักคน ใครที่รอคอยนะคะ รอคอยคนมาหา จะมีคนมาหา มีคนคิดถึงนะคะ หลายๆคนคิดถึงเรื่องครอบครัว อยากกลับบ้านไปหาครอบครัว คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จะมีคนส่งข่าวให้คุณ ระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่สาม ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปอดทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็ระบบก้อนเนื้อเนื้องอกต่างๆในร่างกาย คุณมีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ หลายๆคนช่วงนี้นะคะกำลังคิดอยากจะลงทุนค้าขายเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ หรือใครกำลังวางแผนจะลงทุนค้าขาย ให้ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินมีโอกาสประสบความสำเร็จและดีมากๆนะคะ ใครคิดเรื่องบ้านนะคะ จะได้บ้าน ใครหลายๆคนกำลังรอข่าวดีนะคะ เรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ หนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ